สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งดิฉันอามินะคะพอดแคสต์วันนี้ค่ะเป็นการเล่าเรื่องราวการตื่นกับจิตที่หลับไหลนะคะทุกความทุกข์ที่มาเยือนกับเรานะคะไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะมันมาจากโลกภายในนะคะเมื่อไหร่เจอความทุกข์นะคะให้คุณย้อนกลับมาที่โลกภายในเลยค่ะมันมีการส่งสัญญาณเตือนจากจิตภายในนั่นเองนะคะไปร่วมรับฟังพอดแคสต์โลกภายในจิตที่ตื่นกับจิตที่หลับ
การตื่น จิตที่หลับไหลคืออะไร คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะชีวิต แต่ทุกข์เพราะจิตที่ยังไม่ตื่นรู้ ในทุกช่วงเวลาที่เรารู้สึกหนัก เหนื่อย หรือเหมือนชีวิตไม่ยอมเดินต่อ แท้จริงแล้วไม่ใช่โชคชะตาลงโทษเรา แต่เป็นจิตภายในที่กำลังกระซิบ ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องตื่นรู้ขึ้นอีกระดับหนึ่ง เบื้องหลังของความทุกข์ คือบทเรียนที่วิญญาณส่งมา หลายครั้งที่ชีวิตเราเหมือนเดินอยู่ในทางเดิมซ้ำๆ ปัญหาเดิม คนเดิม เหตุการณ์เดิม บางทีเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรัก แต่รูปแบบความเจ็บปวดกลับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เหตุผลไม่ใช่เพราะโลกภายนอกโหดร้าย แต่เพราะวิญญาณภายในของเราต้องการให้เราเห็นบางอย่างที่เรายังไม่เคยยอมมองตรงๆ ความทุกข์ไม่เคยมาถึงเพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อสอนเรา มันเป็นเหมือนบทเรียนที่วิญญาณส่งสัญญาณว่า ความเชื่อบางอย่างถึงเวลาต้องปรับ บาดแผลบางอย่างถึงเวลาต้องรักษา ตัวตนเก่าบางส่วนถึงเวลาต้องปล่อยวาง ทุกความเจ็บไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากสิ่งที่ยึดไว้ในใจเราเอง ดังนั้น เวลาที่ทุกข์มาไม่ใช่การลงโทษ แต่คือสัญญาณจากจักรวาลที่บอกว่าเราพร้อมแล้วสำหรับการเติบโตขั้นใหม่ การมองทุกข์อย่างผู้รู้ไม่ใช่ผู้หนี มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่กลัวความทุกข์ แต่กลัวการเผชิญหน้าตัวเองต่างหาก เรารีบรักษาอารมณ์ รีบหนี รีบหาความสุข รีบหาสิ่งมาทดแทน เพราะคิดว่าการมองทุกข์คือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้ว แค่เราหยุดอยู่กับความรู้สึกได้ เราก็แข็งแรงกว่าคนครึ่งโลกแล้ว ผู้หนีความทุกข์จะวนกลับมาเจอมันอีก แต่ผู้รู้ความทุกข์จะผ่านมันไปตลอดกาล แล้วต้องมองอย่างไร ยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกอะไร โดยไม่ตัดสิน แค่พูดกับตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า ฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ 2. ไม่ผลักไส ไม่ดึง ไม่ตีค่า ความรู้สึกคือเมฆลอยผ่าน ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องเกาะ ปล่อยให้มันอยู่แล้วมันจะจากไปเอง 3. มองทุกข์เหมือนเราดูเด็กที่ร้องไห้ ไม่ตำหนิ ไม่สั่งให้หยุด แต่แค่กอดและบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ด้วยกัน การรับรู้อย่างอ่อนโยน แรงกว่าการข่มใจหรือสั่งใจหลายเท่า เพราะผู้ที่รู้ความทุกข์จะไม่กลายเป็นเหยื่อของความทุกข์ การใช้สติสัมปชัญญะมองทุกข์จนเห็นทางออก สติเป็นเหมือนแสงไฟ แต่สัมปชัญญะเป็นเหมือนดวงตาที่เห็นชัด สติเท่ากับรู้ว่าเกิดอะไรในใจ สัมปชัญญะเท่ากับเข้าใจว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไร เมื่อทั้งสองเกิดขึ้นพร้อมกัน ความทุกข์จะกลายเป็นครูทันที ลองทำแบบนี้ในเวลาที่ใจหนัก อึดอัด หรือสับสน 1. หยุด สูดลมหายใจลึกๆ 3 รอบ ให้ตัวเองช้าลงก่อน ไม่ต้องรีบคิด ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ 2. สังเกตความรู้สึกโดยไม่ดึงเรื่องราวตามมา รู้สึกหนักที่อก รู้สึกกังวลที่ท้อง รู้สึกเกร็งที่บ่า แค่เห็น ไม่ต้องอธิบาย 3. ถามตัวเองเบาๆว่า สิ่งนี้พยายามจะบอกอะไรฉัน บางครั้งความกังวลกำลังบอกว่า เราไม่กำหนดขอบเขต ความโกรธกำลังบอกว่า เราถูกละเมิดความรู้สึก ความเศร้ากำลังบอกว่า เรายังไม่ให้อภัยตัวเอง ความโดดเดี่ยวกำลังบอกว่า เราตัดการเชื่อมต่อกับหัวใจตัวเอง ทุกข์ไม่ได้มาขัดขวางชีวิต แต่กำลังบอกบางอย่างที่เราลืมฟังมานาน 4. เมื่อเห็นบทเรียนแล้ว ความทุกข์จะค่อยๆ คลายตัวเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องกำจัด แค่เห็น มันก็เปลี่ยนรูปทันที นี่คือพลังของสติสัมปชัญญะที่ผู้รู้ตัวจริงใช้ในชีวิตประจำวัน คำเตือนสติแบบพระอาจารย์ร่วมสมัย ปิดท้ายตอนให้ลองฟังประโยคนี้ด้วยใจไม่ใช่หู ทุกข์ไม่เคยวิ่งตามเรา แต่เป็นเราต่างหากที่วิ่งหนีมัน ยิ่งหนี มันยิ่งไล่ แต่เมื่อหันหน้าไปดูมันตรงๆ มันจะนิ่งและหายไปอย่างที่มันเป็น พระอาจารย์หลายรูปสอนเหมือนกันว่า ความทุกข์มีไว้เพื่อให้รู้ ไม่ใช่ให้หนี และยิ่งเรารู้ทันเร็วเท่าไหร่ ชีวิตเราจะปลดล็อกเร็วเท่านั้น วันนี้ หากคุณกำลังเหนื่อย หากคุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหนักกดลงที่หัวใจ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา และอย่าเพิ่งคิดว่าคุณอ่อนแอ คุณกำลังเติบโตอยู่ คุณกำลังเปลี่ยนระดับพลังชีวิต คุณกำลังขยับสู่ตัวตนใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเก่า จงวางมือบนหัวใจตัวเองเบาๆ แล้วบอกว่า ฉันพร้อมเรียนรู้บทเรียนนี้อย่างสงบ ความทุกข์จะค่อยๆ จาง ลมหายใจจะเบาขึ้น และหัวใจจะกลับมาโปร่งใสอีกครั้ง เพราะแท้จริงแล้ว ความทุกข์คือครูที่รักเรามากที่สุด เท่าที่จักรวาลจะส่งมาให้ การตื่น จิตที่หลับไหลคืออะไร จิตที่หลับหมายถึง จิตที่ใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ ไม่รู้ตัว ทำงานตามโปรแกรมเดิมไม่ใช่ความจริง รับทุกสิ่งจากโลกภายนอกแล้วเชื่อตามทันที เช่น เชื่อความคิด เชื่ออารมณ์ เชื่อเสียงในหัว เชื่อคำคนอื่น จิตหลับคือทำงานแบบโรบอท ถูกสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ ถูกความกลัว ความอยาก ความยึด ความเคยชินพาไปโดยไม่รู้ตัว ประโยคใช้พูด จิตหลับไม่ใช่จิตโง่ แต่เป็นจิตที่ยังไม่เห็นความจริง มันแค่ทำงานตามโปรแกรมเก่าๆ ที่ฝังมาจากความกลัวและอดีต สัญญาณของจิตที่หลับ เช็คตัวเองง่ายๆ 1. ทุกข์ซ้ำเรื่องเดิม ความรักแบบเดิม งานแบบเดิม ปัญหาแบบเดิม เพราะจิตกำลังทำงานตามลูปโปรแกรม 2. เชื่อความคิดเป็นว่าตัวเรา ฉันไม่ดีพอ ฉันต้องสมบูรณ์แบบ ฉันไม่คู่ควร ความคิดเท่ากับเสียงอัตตา แต่เรากลับเชื่อเหมือนมันคือความจริง 3. อารมณ์พาไปทันที โกรธก็ลุย เศร้าก็จม กลัวก็ถอย ไม่มีใครอยู่ตรงกลาง 4. ต้องการความยอมรับตลอดเวลา เพราะจิตภายในว่างเปล่า จึงต้องการโลกภายนอกมาเติมเต็ม 5. ใช้ชีวิตตามความเคยชิน ไม่ใช่ความตั้งใจ ตื่น ทำงาน กลับบ้าน วนลูป แต่ไม่มีสติ ไม่มีความรู้ตัวในการใช้ชีวิตเลย มุมมองสากล จิตหลับคือการติดอยู่ใน Ego Mind Spirituality บอกว่า Sleeping Mind เท่ากับ Ego Mind Ego Mind ทำให้เรามองโลกผ่านแว่นของความกลัว การปกป้องตัวเอง ความอยากพิสูจน์ตัวเอง ความต้องการคุมทุกอย่าง จิตที่หลับคือติดอยู่ในความคิด เราไม่ได้เห็นตัวจริงของตัวเอง เพราะถูกความคิดบดบัง ใช้อธิบายง่ายๆ เราไม่ได้ใช้ความคิด แต่ความคิดกำลังใช้เราให้ทุกข์วนซ้ำ มุมมองธรรมะไทย จิตหลง จิตเผลอ จิตไม่รู้เท่าทัน ในพุทธศาสนา จิตหลับไม่ได้หมายถึงการนอน แต่คือจิตที่ถูกกิเลสครอบงำโดยไม่รู้ตัว จิตหลับในทางธรรมะคือ จิตที่หลงคิดว่าความคิดคือเรา จิตที่หลงในอารมณ์ จิตที่หลงในความยึด จิตที่เห็นสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยง จิตที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง พระพุทธองค์เรียกว่า ความไม่รู้ หรืออวิชชา ซึ่งเป็นรากของทุกๆทั้งหมด ประโยคใช้พูด จิตที่ไม่รู้เท่าทัน คือจิตที่หลับ เมื่อเห็นความจริงเพียงเสี้ยวเดียว จิตเริ่มตื่นทันที จิตที่ตื่นคืออะไร แล้วมันต่างจากจิตที่หลับอย่างไร 1. จิตที่หลับคือทำตามความคิด จิตตื่นคือเห็นความคิด 2. จิตที่หลับคือตอบสนองทันที จิตตื่นคือรู้ก่อนตอบทีหลัง 3. จิตที่หลับคือใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ จิตตื่นคือมีสติในทุกการกระทำ 4. จิตที่หลับคือเห็นแต่ปัญหา จิตตื่นคือเห็นบทเรียน 5. จิตที่หลับคือหลงในอัตตา จิตตื่นคือเห็นธรรมดาของทุกสิ่ง ประโยคปิดหัวข้อ จิตตื่นไม่ใช่จิตพิเศษ แต่คือจิตที่กลับมาอยู่กับตัวเอง เห็นความจริงตามธรรมชาติ และหยุดถูกความคิดพาควบคุมชีวิต สรุปการตื่นเกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มเห็น จิตหลับคือวิ่งตามความคิด อารมณ์ และโปรแกรมเก่า จิตตื่นคือเห็นชัด รู้ชัด รู้ทัน จุดเริ่มของการตื่น คือแค่หยุดเชื่อความคิดทุกอย่างทันที ไม่ต้องพยายามเป็นคนใหม่ แค่เห็นชัดว่าตัวตนเดิมไม่ใช่เรา แบบฝึกจิตประจำตอน รู้ตัวก่อนตอบสนอง ฝึกวันละ 3 นาทีเท่านั้น ขั้นตอนฝึก เมื่อมีความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้น ให้หยุด 3 วินาที ถามในใจว่า นี่คือฉันจริง ๆ หรือแค่โปรแกรมเดิม มองความคิดเฉยๆ ไม่